ไหนๆต่อเนื่องเลยดีกว่าดิฉันจัดให้เชอรี่วันหยุดแบบนี้
ค่ะ ตายแล้ว
สามหนุ่มหล่อสองสไตล์เห็นแล้วแบบว้าวนี
เสิร์ฟมาเลย่ค่ะ เออ
คู่แรกนะคะเป็นโอปป้ามาเลยนะคะนิววี่นิว ฐิติภูมิแล้วก็หมอเน๋งค่ะคุณผู้ชมไปเจองานหนึ่งคือจริงๆนางเล่นละครคนละเรื่องแต่วนเวียนมาเจอกันค่ะ
ค่ะ นี่ ค่ะ เออ
คือเป็นพระเอกวิกอโศกแต่มาเจออีกที่หนึ่งนะคะงานนี้ทั้งคู่บอกเลยยังไม่หมดสัญญากับที่เดิมนะพี่เพียงแค่ขอนายมารับจ็อบเท่านั้นละค่ะใดๆคุณผู้ชมชุดตานิววี่คุณผู้ชมเสื้อเสื้อสีแดงเลือดหมูนะคะ
อืม ๆๆเป็นยังไง
คือมันเว้ามากเลยอ่ะแผงหน้าอกมันขาวผ่องเป็นยองใยนะคะคือในซีรีส์เขารับบทเป็นบาริสต้า
อุ๊ยเซกซี นี่
แล้วเราก็เลยอยากจะรู้ว่ากาแฟที่เขาชงนั้นอุ๊ยคุณผู้ชม
ค่ะ อุ๊ย ๆๆ
กาแฟมันจะขาวขนาดไหนนะ
นี่ไงครีมเทียมชัด
โอ้
ๆเลย
สองนออ่ะหมอเน๋งกับนิววี่ดิฉันจะเลือกใครอ่ะเลือกได้ไหมอ่ะ
เออ ค่ะ โยนมาเลย สอง ก้อน ครีมเทียมก้อนนี้ฉันจะคนเข้ากับกาแฟ
ว้าว ฟังสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะอืม
เออ
งงๆไหมล่ะมาแบบงงๆแล้วก็มาเจอกันแล้วมาเจอกันแบบว่าก็
ไม่งงไม่งงไม่งง
อ๋อแต่เราไม่รู้
ไม่รู้นะว่าต่างคน
คนละเรื่อง
ไม่รู้
ต่างเล่นนะไม่รู้
คนละเรื่องคนละเรื่องครับ
บาริสต้ามันต้องเว้าขนาดนี้เลยเหรออันนี้ตั้งใจหรือว่า
อะไรนะ อันอันนี้พี่สไตลิสต์จัดให้ครับใช่
อันนี้ก็เป็นบาริสต้าแบบสายคาเฟ่ไงคาเฟ่ที่หนุ่มหล่อเนอะปะคาเฟ่หนุ่มหล่อเนอะปะ
แบบคนแบบไม่ได้มากินกาแฟมามากินมาชมวิว
บอกว่ากาแฟขาวจังเลยตอนนี้อยากให้คนดูช่วยโหวตเลยนะคะถ้ากดหนึ่งหมอเน๋งกดสองนิว
โอ้ยจริงเหรอเอางั้นเลยเหรอ
หรือกดสามก็คือเอาคู่
เออ
นะ โอเครู้เรื่อง
กดกดสาม
เห็นไหมคะกดสามกันใหญ่แล้วตอนนี้นะคะในโซเชียลกดสามกันเลยนะคะยังยังไม่พอ
อืม ค่ะ ยังอีกเหรออันนี้ตาจะแตกแล้วแม่
ขอเข้มๆเลยดีกว่า หนุ่มฮอตเฟยภัทรนี่คุณผู้ชมเขาหล่อมากแต่ว่าใดๆคือทรงหน้าเขาเหมือนไทม์ไทยแล้วเวลาไปไหนมาไหนคนจำผิดจำถูก
ค่ะ เออ ฉันชอบตรงหนวดเคราเขานี่แหละเซ็กซี่
เออนะคะนี่ไงเหมือนไทม์ไทยปะล่ะเอาเทียบกันดูเลยเหมือนมากและที่สำคัญโสดเหมือนกันด้วย
เออเหมือน เหมือนเหมือน อืม
ฉันก็ไม่เชื่อจริงคุณผู้ชมหล่อป่านนี้เท่ป่านนี้
อืม
มันโสดจริงเหรอแล้วที่คนทักผิดอ่ะมันยังไงฟังหนุ่มเฟยหน่อยค่ะ
หลายคนไม่เชื่อใช่ป่ะเชื่อเถอะครับว่าพูดจริงๆ ก็พูดมาหลายปีแล้วว่าก็ก็โสดถ้ามีถ้ามีขึ้นมาก็อยากจะอวดเหมือนกันแต่ทุกคนที่มีหนวดก็หน้าเหมือนกันหมดเลยนะตอนนี้คนก็จำทู นัทกิจจริตไทม์ไทยเฟยอะไรก็มั่วท็อปเหมือนกันหมด เรียกมั่วๆก็ได้ครับยังไงก็หัน ใช่แล้วเดี๋ยวแก้เอง
เออ
เอ็นดูนะคะเรียกไปก่อนนะใครกันเออเดี๋ยวก็หัน
ค่ะ ถ้าลังเลก็เรียกไปก่อน สุดหล่อเออ
เอ อเหมือนเราอ่ะเดินไปสองคนสุดสวย
หันขวับเออ
เออปรากฏไม่ใช่เรียกเรา
<chuckles> ไม่ใช่เรียกเรา